สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โพสต์มีนัยยะ ยิ่งลักษณ์ชี้ ไทยวิกฤตหนัก ต้องการมืออาชีพเข้ามาแก้ปัญหา หวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆนี้ ยิ่งลักษณ์โพสต์มีนัยยะ ชี้ วิกฤตไทยหนัก ประเทศต้องการมืออาชีพเข้ามาแก้ปัญหา หวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆนี้ ส่งกำลังใจให้ประชาชนและบุคลากรด่านหน้า ทีมงานสนับสนุน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ความว่า ดิฉันได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทย ด้วยความเป็นห่วงมาโดยตลอดค่ะ จึงขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชน รวมถึงบุคลากรด่านหน้า ไปจนถึงทีมงานสนับสนุนทุกท่าน ทุกคนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย ดิฉันขอไม่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเพราะอะไรที่นำพาประเทศเราให้มาถึงภาวะการเช่นนี้ ได้แต่ขอภาวนาให้ระดับนโยบายทำสิ่งที่ถูกที่ควร เพื่อให้คนไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ทางสาธารณสุขที่ปลอดภัยที่สุด ดิฉันกังวลค่ะ ว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกำลังทำลายระบบเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มาตรการของภาครัฐทำให้ประชาชนจำนวนมากขาดอาชีพ ขาดรายได้ และมีความเสี่ยงตกงานเพิ่มขึ้นหนี้ครัวเรือนพุ่งไม่หยุด ผู้ประกอบการทั้งรายย่อย รายเล็ก รายกลาง แม้แต่รายใหญ่ในหลายธุรกิจกำลังเผชิญกับภาวะขาดรายได้ ขาดสภาพคล่อง ขณะที่หลายโรงงานในภาคส่งออกที่เป็นเครื่องจักรเดียวของเศรษฐกิจมีผู้ติดเชื้อเป็นหลักพัน ส่งผลกระทบไปทั้งห่วงโซ่อุปทานการผลิต เสี่ยงลามไปถึงระบบธนาคารที่เป็นหัวใจและเส้นเลือดของระบบเศรษฐกิจ เพราะเมื่อรายได้หดหายลง การชำระเงินต้นและดอกเบี้ยก็จะยากมากขึ้นในอดีตภาคการเกษตรเคยเป็นที่หลบภัยของผู้ตกงาน แต่ในวันนี้กำลังอ่อนแออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ราคาสินค้าเกษตรหลักๆ ตกต่ำแทบทุกผลผลิต การผลักคนกลับสู่ต่างจังหวัดไม่ทำให้อะไรดีขึ้น เพราะคนไม่มีหนทางทำกิน ทุกคนจนลง สวนทางกับค่าครองชีพ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สาธารณูปโภค รวมไปถึงราคาเชื้อเพลิง กลับทะยานสูงขึ้น ขณะที่การลงทุนทางตรงทั้งจากธุรกิจไทยและต่างชาติที่เคยหวังว่าจะก่อให้เกิดการจ้างงานใหม่แก่ผู้จบการศึกษายังมองไม่เห็นอนาคต เพราะต้องรอจนกว่าจะมีความเชื่อมั่นจะกลับมา นอกจากนี้ปัญหาความอ่อนแอทางการคลัง ทั้งของรัฐบาลกลาง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คงทำให้ประชาชน ภาคเอกชน ต้องหันมาพึ่งพิงตัวเอง และพึ่งพากันและกันเป็นหลัก ดิฉันขอส่งความห่วงใยไปยังครอบครัวของผู้สูญเสีย และร่วมเป็นแรงใจให้คนไทยผ่านพ้นความยากลำบาก ทั้งความปลอดภัยจากโรคร้าย และภัยทางเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้าไปให้ได้นะคะ ดิฉันมั่นใจค่ะ ว่าในทุกวิกฤตยังมีความหวังและโอกาส หากประเทศเรามีผู้นำและรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์ แต่สถานการณ์ปัจจุบันประเทศต้องการมืออาชีพเข้ามาแก้ปัญหา พร้อมกับจัดหาวัคซีนที่สามารถรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์อย่างเร่งด่วน และต้องไม่ลืมที่จะดูแลเยียวยาประชาชนที่กำลังหายใจรวยริน เพราะพิษเศรษฐกิจจากการบริหารผิดพลาดของรัฐบาล ดิฉันหวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆค่ะ คำถามถึงศักยภาพผู้นำยังคงแก้โควิดแบบเดิมๆ น่าเห็นอกเห็นใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสถานการณ์วันนี้เป็นอย่างมาก ถึงขั้นต้องอาศัยวิธี work from home เพื่อเก็บเนื้อเก็บตัว โดยแน่นอนว่ายังคงทำงานบริหารราชการแผ่นดินอยู่ เพียงแต่จำเป็นต้องลดการสู้หน้าคนในสังคม ลดการเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่อื้ออึงไปทั่วแต่ถ้าถามว่าแล้วสถานการณ์จะคลี่คลายไปได้อย่างไร คำตอบก็คือยังมองไม่เห็น เพราะการแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาลยังคงเหมือนเดิม จนป่านนี้เรายังไม่ได้วัคซีนที่คนไทยต้องการฉีดมาเลย เรายังอยู่กับวัคซีนเชื้อตายและม้าตัวสองตัวต่อไป พร้อมกับตัวเลขคนติดเชื้อและคนล้มตายที่ยังพุ่งสูงไม่ลดระดับประเทศไทยคงไปสู่จุดวิกฤตที่หนักหนาสาหัสมากขึ้น โดยผู้รับผิดชอบคือนายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่เป็นปกติต่อไป เก็บเนื้อเก็บตัว work from home แบบนี้ไปเรื่อยๆหรือ ทุกวันนี้ใครติดเชื้อล้มป่วยก็ยากจะหาโรงพยาบาลเข้ารักษาได้ ดูแลรักษาตัวเองไป ถ้าโชคดีก็อยู่ได้ ถ้าโชคไม่ดีก็คือนอนรอความตายอยู่กับบ้านจำนวนไม่น้อยไปล้มฟุบนอนตายข้างถนน โดยรัฐบาลไม่เคยยอมรับว่าถ้าระดมสั่งวัคซีนดีๆ ซื้อมามากๆตั้งแต่ต้นปี เราก็ไม่เกิดสภาพเช่นนี้ ทำได้แต่โทษประชาชนว่ายังมั่วสุมไม่ระวังตัว เพื่อกลบเกลื่อนการจัดหาวัคซีน แต่ก็ไม่สามารถจะเร่งการซื้อวัคซีน เร่งยี่ห้อดีๆเข้ามาได้เพื่อพลิกสถานการณ์ลดการระบาด ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า เพราะล็อกม้าเอาไว้จนเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สถานการณ์ที่คนไทยต้องสุ่มเสี่ยงอย่างมาก โอกาสติดโควิดมีมหาศาล ที่ติดแล้วก็ต้องพึ่งพารักษาตัวเองเสี่ยงตายกันเอง เมื่อหยุดการระบาดไม่ได้ เศรษฐกิจก็ยิ่งพังพินาศ จึงเกิดเหตุสลดคนฆ่าตัวตายเป็นระยะระยะ เพราะมองไม่เห็นทางแก้ไขหนี้สินท่ามกลางวิกฤตของบ้านเมืองเราวันนี้ อย่าถามว่าทำไมคนไทยจึงก่นด่ารัฐบาลแทนที่จะร่วมมือกันช่วยกัน เพราะทุกคนเห็นว่าการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลที่ผิดพลาดคือต้นเหตุที่สำคัญ เพราะรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนในวันเลือกตั้งอย่างแท้จริง เพราะมีพรรค สองร้อยห้าสิบ สอว บวกคะแนนเอาไว้ล่วงหน้า แล้วทำให้ประชาชนย้อนมองกลับไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เริ่มเข้าสู่อำนาจ แล้วอยู่ยาวจนถึงวันนี้มองย้อนไปถึงการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของพลเอกสนธิ บุญยรัตกลิน ว่าทำไมยึดอำนาจเสร็จก็รีบถอยกลับกรมกอง ตั้งรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่แทน พร้อมกับเร่งร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเลือกตั้ง เพราะคงตระหนักถึงศักยภาพของผู้นำกองทัพว่าคนละเรื่องกับการบริหารบ้านเมืองไง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ